สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะ และของฟรีชิ้นนี้เนี่ยคือเจ้าคุกกี้วิทยุคริสต์มาสนั่นเองบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะคะ และของฟรีชิ้นนี้นะคะเขาแจกเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน ชิ้นเท่านั้นนะคะ และเมื่อเราใส่มาเนี่ยกระเป๋าเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของเรานั่นเองบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ และ map ที่น้องๆจะต้องเข้าไปเล่นนั่นก็คือ map Walmart นะคะหากน้องๆคนไหนบัญชี Roblox อายุไม่เกิน สิบสาม ไม่สามารถที่จะไปเอาของฟรีชิ้นนี้ได้นะคะ กรุณาไปปรับก่อนเด้อและของฟรีชิ้นนี้นะคะ ที่น้องๆควรรู้คือน้องๆจะต้องมี Discord นะคะ เพราะเขาจะแจกแบบโค้ดนั่นเอง พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ Discord ของ Walmart เนี่ยไว้ให้น้องใต้คลิปนี้ค่ะ และเมื่อเข้า Discord ของ Walmart มาแล้วให้น้องกดห้องที่มีคำว่าโค้ดนะคะ ซึ่งโค้ดเนี่ยเขาจะแจกในเวลาเที่ยงคืนนะคะน้องๆแล้วก็ตีสามแล้วก็ตีห้านั่นเอง ซึ่งเขาจะแจกตามเวลานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่แจกนะคะ มันจะแจกตอนเที่ยงคืน ฉะนั้นตอนเที่ยงคืนน้องๆต้องเข้ามาดูโค้ดเองนะคะ พี่แป้งจะไม่แปะโค้ด ส่วนใครใจดีอยากแปะโค้ดให้เพื่อนก็แปะได้เลยนะคะ ซึ่งเที่ยงคืนจะแจก หมื่น ชิ้น ตีสามจะแจก หมื่น ชิ้น และตีห้าเขาจะแจกจำนวนที่เหลือค่ะ และเมื่อน้องๆได้โค้ดมาแล้วเข้า map Walmart มาเลยค่ะ กดจุดสามจุดด้านล่างนะคะ คือการที่เราจะต้องใส่โค้ดแล้วนำโค้ดเนี่ยมากรอกลงบนช่องตรงนี้นะคะ จากนั้นกดปุ่มสีฟ้าเท่านั้นนะคะ แล้วมันจะขึ้น buy item ศูนย์ Robux มาให้น้องกดรับของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะ ใครที่ยังไม่นอนก็สามารถที่จะรอรับได้นะ หรือไม่ก็รอรอบตีห้าก็ได้